รางวัลชีวิตของคนพฤหัสบดี คนพฤหัสบดีนะ ก่อนให้รางวัลชีวิตตัวเองเนี่ย ต้องใจดีกับตัวเองหน่อยบางทีอย่าไปเครียดกับตัวเองมากนักเวลาที่รู้อะไรหรือตั้งกฎ ตั้งกติกาตั้งเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่ พฤหัสบดีชอบกดดันตัวเองเหมือนกับมีใครสักคนหนึ่งมายืนแล้วก็บังคับตัวเองอย่างนั้นแหละ มันทำให้ตัวเอง เหนื่อยเพราะตัวเองฉะนั้นคำแนะนำคือผ่อนคลาย ใจดีกับตัวเองบ้างผ่อนคลายให้ตัวเองบ้างผ่อนผันให้กับตัวเองบ้าง อันดับที่สองนะ พฤหัสบดีนะ อย่าไปหวังพึ่งคนที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่มากเกินไปนะ เอาเข้าจริงๆอ่ะคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะ คนที่เป็นลูกค้าคนที่เป็นคนที่จะให้คุณให้โทษเราได้อ่ะเขาอาจจะโปรดปรานเราบ้าง ช่วงสั้นๆด้วยความที่เราเป็นคนที่ มีหลักการมีเหตุผลเป็นผู้ใหญ่เกินตัวเขาอาจจะชื่นชมในช่วงสั้นๆนะ ในระยะยาวเขาอาจจะคอมเมนต์ได้ในระยะยาวเขาอาจจะเขาเรียกลอยแพเราได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ให้คุณกับเราก็รับไว้แต่อย่าไปหวังระยะยาวอย่าไปหวังว่าเราจะพึ่งใครบางคน ได้เรื่อยๆ ไม่เอา เราต้องมองว่า อ๋อ เขาให้โอกาสเรา ครั้งเดียว ที่เหลือเราต่อยอดเองแบบนี้เราจะปลอดภัยแล้วก็อยู่ได้ด้วยตนเอง ถ้าสบดีนะด้วยความคิดสติปัญญาการวางแผนนะทุกครั้งที่นั่งคิดนั่งเค้นเรื่อง แผนการเงินการทองเรื่องธุรกิจเรื่องชีวิตอะไรก็แล้วแต่มักจะได้ผลที่ดีแล้วก็ต้องตั้งกฎกับตัวเองเอาไว้ ก็คือไปดูเรื่องของความผ่อนคลายที่ดีพอสมควร แต่ว่าให้ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเอง คิดไว้ดีแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนใจไปมา แล้วก็ให้อภัยกับสิ่งที่ มันผ่านไปแล้วไม่ต้องเอามา คิด เหมือนกับโทษตัวเองหรือโทษคนอื่น มีค่าด้วยกันแหละจะโทษเองโทษคนอื่นมันก็ ไม่ได้ผ่อนคลายมากนักอาจารย์ต้องการให้คนพระสวัสดี มีความผ่อนคลายมากขึ้นเพื่อจะให้รางวัลตัวเอง ในจังหวะที่ชีวิตเนี่ย เขามอบโอกาสให้ต้องตัดสินใจปัจจุบันทันด่วนตัดสินใจแบบกระทันหันคนพระสวัสดีนะ มีโอกาสสูง ที่จะได้มากกว่าเสียในการตัดสินใจเรื่องที่ปัจจุบันทันด่วนอะไรที่ต้องคว้าโอกาสเอาไว้นะ โดยลักษณะของโฉลกดวงแล้ว พยายามคว้าเอาไว้ก็ส่วนหนึ่งก็พยายามดูเรื่องของ องค์ประกอบต่างๆที่มันจะ ปลอดภัยเกิดประโยชน์ทำนองนี้นะแต่ว่าโดยหลักแล้วถ้าหากว่าคว้าเอาโอกาส ทั้งนั้น เจอคนดีๆได้งานได้เงินดีๆเนี่ยคว้าเอาไว้ แล้วเราจะเป็นคนที่ ได้ ความสำเร็จแบบก้าวกระโดดมากกว่าคนในรุ่นราวคราวเดียวกัน อาจจะมีอารมณ์ที่ปรวนแปรบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ต้องขึ้นที่สูงโดยเฉพาะตอนที่จะต้องทำอะไรที่สำคัญมากๆเราจะมีความเครียดที่เป็นเคยชินเข้ามากดดันตัวเองก็ให้ผ่อนคลายลง สังเกตดูนะพระหัสบดีนะถ้าเราผ่อนคลาย ความคิดหรือสมองลงนะศักยภาพของเรามันจะถูกรีดออกมาได้มาก ยิ่งกว่าไปกดหรือว่าไปพยายามบังคับตัวเองมากคือตั้งกฎได้แต่อย่าไปบังคับตนเองมากเกินไป ถ้าเราทำแบบนี้ได้นะ เราจะเป็นคนที่สามารถดึงเอาพลังที่แฝงอยู่ในตัวออกมาใช้ได้มาก สุดท้ายไอ้ความที่เรา มีส่วนผสม ของความจริงจัง แล้วก็รู้จักผ่อนคลายบ้างในบางครั้งเนี่ย พอมันผสมปนมาในตัวเราแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคนที่เขาอยากร่วมงานด้วย ถ้าเราทำธุรกิจค้าขายเขาก็อยากจะเอาเงินเอาทองมาให้เรา ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในหลายๆคนนะเวลาพระหัสบดีใช้กำไลสมบัติจักรพรรดิแบบนี้ใครที่ได้บูชาไปนะอาจารย์จะให้ไปทั้งสีเงินสีทองเนี่ย สวมใส่เอาไว้แล้วมีผล3ประการประการแรกคือจะดึงดูด นะให้เงินเข้ามาหาเงินง่ายหาเงินคล่องกำไลสมบัติจักรพรรดินี้จะทำให้อุดรอยรั่วทางด้านการเงิน เวลามีอะไรเราจะได้เก็บเงินอยู่แล้วสุดท้ายให้มีเงินเข้ามา2ก้อนก้อนแรกคือให้ปลดหนี้ปลดสินเคลียร์ของเก่าแล้วก้อนที่2คือให้มีเงินมาต่อยอดต่อทุนให้สำเร็จให้ร่ำรวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคนพระสบดีให้รางวัลตัวเอง นะมอบกำไลสมบัติจักรพรรดินี้ให้กับตัวเองที่อาจารย์ปลุกเสกมาเฉพาะบุคคลเลยนะ แล้วนับจากวินาทีที่เราได้ครอบครอง การเงินการทองเรามันจะเจริญเติบโตขึ้นตามลำดับ เราจะลดความเครียดลงเราก็จะวางแผนชีวิตเห็นอนาคตมีอนาคต และมีความสดใสรุ่งเรืองทางด้านการเงินการทองโดยตรงนี่คือเคล็ดของพระหัสบดี